ครับเจริญสุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะครับเนาะเออกระผม เขาเอิ้นลุงจอยแหละครับวรวุฒิบุญแสน ครับแต่ก่อนก็ไปล่ำน้ำกันครับรุ้งฟ้าดาวสยาม ครับเมื่อนี้หัวหน้าคณะรุ้งฟ้าดาวสยามเพิ่นมายามมาเยี่ยมยามถามข่าวว่าอยู่จังได เออคือมีคือมีแต่เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นก็เลยขอถ่ายทำ ทำ YouTube ให้ล่ำแหน่จักหน่อยว่าซั่น เออแต่ก่อนกับผมก็เคยไปล่ำก่อนเนาะล่ำก่อนแล้วก็ไปล่ำเพิ่น แล้วก็ล่ำทำนองกาฬสินธุ์สารคามก็บ่เก่งปานใดอันนี้หมอลำก่อนเนาะ เออเพิ่นว่าเอาให้ฟังจังหน่อยแหน่เพิ่นว่าเออมายามกันแต่ละเทื่อกับภาษานี่ก็แต่สมัยผมอายุสิบหกปีพุ่นล่ะ ตั้งแต่โดนหาเบิ่งยากแล้วภาษาหมอลำนี่เพิ่นก็เลยเลยนำมาเบิ่ง เนาะ ลำก่อนก็ได้โอละนอครับมาลำเพิ่นก็ได้เปิดผักกั้ง คันลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามบ่ได้บ่ได้โอละนอบ่ได้เปิดผักกั้งออกมากัดฟาดโลดครับ โอโอละนอเบิ่งจังหน่อยบ่ลำก่อนบ่ เอาเอาลำก่อนโอละนอลำก่อนได้โอละนอตะเก่าครับ โอ้ สาววันเพิ่นประสร้างสาววันโต สาววันโตเบาน้ำพอน้ำแม่ป่านกำปั้นฟาดหู บาดเบากับผู้เบาคู่ว่าจักขาจักขาบาดผู้ฟาดเอาสาบาดนี้ลงฟองลอง มึงตายบ่ โอ้ยละน้อ นวลนวล เออ เอาสำนีตะกอนเนาะโอละนอให้ฟังเออ เพราะว่าหมอแคนชินกรผมน่ะบ่ได้มาน่ะนะมื้อนี้ เออหัก นี่ล่ะครับหมอลำก่อนในโอละนอครับหมอลำเพิ่นเปิดผากั้งเด้ บ่ได้เปิดผากั้ง เออสิเปิดผากั้งให้พี่น้องฟังจักหน่อยเนาะเพื่อเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรม ครับการล่ำสมัยตะกอนครับลำเพิ่นกับเปิดผากั้งเอาเฮ็ดลำเพิ่นบ่ดูเอาแค่ขี้เก่านี่ละครับ คือคือเฮาล่ำกาฬสินธุ์นั่นล่ะ
กาฬสินธุ์บ่
แม่น <coughs> นี่ล่ะ แล้วว่าเราเปิดผ้ากัง ออกมานั่งอยู่เถียงนา เหลียวลงไปแล้วเห็นปลา อยู่ไหนามันลอย น้ำ แล้วก็ดนตรีขึ้นเลยแล้วบัดนี้ตึง ตึงตึงโต๊ะตึงตึงแล้ว เอาเอาเอาตัวปากกั้งซะก่อนเขาบ่ได้ดนตรีใส่ลำเพลินไม่ได้ใส่ดนตรีได้ตบกล่องใส่น่ะนะครับพี่น้อง แล้วก็มันก็มีลำกาฬสินธุ์สารคามอุบล มันหลายอย่างเนาะเอา สารคามจังหน่อยๆเนาะ เอาสารคามจังหน่อยให้พี่น้องฟัง สัพพันอยู่เพิ่นว่าไว้กำเก่านำสนอง พ้องตัณหามันพาเพกิเลสกามโอ้ยสินำมา ผู้เพิ่นทางโค้งหญ้าพระสัทธาเพิ่นไปก่อน กิเลสป่าเด้อดงดอนนอนน้ำเมียอยู่สุมือมาคือน้ำ แม่กระแส มนุษย์เฮาพ่ายแพ้มีเกิดแก่เด้อเจ็บตายหญิงหรือชายสิทนทุกข์กระดูกดำโอ้ยสิลอยน้ำกามคุณทั้งหาเพิ่นเที่ยวหาว่ามันมวนไปหาไล่เด้อหากวนส่วนเมียเขาอยู่บ่เว้นประเด็นนี่ละอีหลี จำไว้เด้อน้องพี่อย่ามีเรื่องนอกเครื่องใจ พอบรรยายทั้งลำอย่าตำใจ ผู้ใดพอ เป็นมาหลายพ่อสอ วัตวนแนวนี้คดีทำได้คือทำผมนี่บ่เด้อใจดำคือนิทานเรื่องนี้ศรัทธาทาน อย่าวิจารณ์วันไหน ใน โอ้โอ้โอ้ เด้อแฟนเด้อ จบแล้วก่อนหนึ่ง เอาก่อนสั้นๆ